ท่าทางน่าจะอร่อยนะเนี่ย ดูสิ ขนาดแมลงยังกินเลย ไหน ขอลองสักใบสิ เฮ้ย เฮ้ย นกยักษ์ เฮ้ย เฮ้ย
เอาเนี่ยเฟิร์ส เนี่ย เวลาวันไหนยายไม่อยู่บ้านนั่นเฟิร์สอยู่บ้านกับแม่ต้องระวังหน่อยนะลูกนะ เนี่ยเมื่อวันก่อนนะไม่รู้ใคร ไปขโมยต้นท่อม ใบมันนะลูกหมดเกือบจะหมดต้นเลยดูสิเนี่ย
เอ้าแล้วที่บ้านยายปลูกใบกระท่อมด้วยเหรอครับ
ปลูกสิลูกต้นกระท่อมของยายเนี่ยถูกกฎหมายทุกอย่างยายไปขึ้นทะเบียนแล้วด้วยนะ
ยายครับ งั้นผมขอดูใบกระท่อมได้ไหมครับ ผมไม่เคยเห็นนะครับ เห็นแต่ในภาพอ่ะ
ตาปลูกไว้หลังบ้านลูกเฟิร์สอยากเห็นนะลูกเห็นได้ดูได้แต่อย่าไปเก็บมากินนะลูกนะเฟิร์สอายุยังน้อยลูก ไปกินไม่ได้นะผิดนะลูกไหมเขาปลดล็อกแล้วก็จริงแต่เขาจำกัดอายุอยู่นะลูกนะใบกระท่อมนะเฟิร์สอย่าเที่ยวกินนะลูกนะ ไม่ได้ไปไปดูไปดูได้ลูกนะอย่าจะเก็บกินนะไม่ได้ อืมไปไปไป
อันนี้เหรอครับ
เนี่ยเนี่ย เออเนี่ยไงนี่ต้นกระท่อม
โอ้โห
เห็นไหม นี่กำลังเจริญเติบโตเลยดูสิเนี่ยเฟิร์สต้องคอยระวังให้ยายด้วยนะเวลายายมาอยู่บ้านนะ
โอเคครับ
เนี่ย อ้าวได้เห็นแล้วใช่ไหม งั้นถ้างั้นเดี๋ยวยายไปเข้าครัวก่อนนะลูกนะใกล้จะมืดแล้วทำกับข้าวก่อนเดี๋ยวมืด
โอเคครับ ท่าทางน่าจะอร่อยนะเนี่ย ดูสิ ขนาดแมลงยังกินเลย ไหน ขอลองสักใบสิ เฮ้ย เฮ้ย นกยักษ์ เฮ้ย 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 รถมา รถมา เฮ้ย เฮ้ย ใครน่ะ เฮ้ย ใคร แกเป็นใคร แก แกเป็นใครเนี่ย เฮ้ย
วิ่งจนเหนื่อยแล้วใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย ผี ผี เฮ้ย เฮ้ย ผี อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันนะ
อ้าวเฟิร์สเป็นอะไรอ่ะลูก ผีเผลอที่ไหนอ่ะเนี่ยไม่เห็นมีผีเผลอเลยลูกเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าลูกโอ้ยแปลกแปลกจริงๆเลยเนี่ยเป็นอะไรอ่ะเนี่ย
เฮ้ย แกเป็นใครนะเป็นใคร
ฮะ
ฮะ
ยายไงลูกยายยายไงลูกยายน้องเฟิร์สไง
อย่ามาเข้าใกล้ฉันนะ
เป็นอะไรอ่ะลูกนี่ยายนะเฟิร์สยายน้องเฟิร์สไงลูก
จะเข้ามาไหนผีบ้า
ไม่ใช่ผีลูกไม่มีผีนี่ยายไงเฟิ
เฮ้ย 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 นกยักษ์นกยักษ์
ร์ส
เฮ้ย
ไหนนกที่ไหนลูกไม่เห็นมีนกเลยเฟิร์สเป็นอะไรลูกอ้าวเฟิร์ส
โอ้ยปวดหัว
เฟิร์ส